สวัสดีครับ พบกับวิถีพอเพียงเลี้ยงชีวีเกษตรอินดี้นะครับ วันนี้นะครับเราจะมานะครับดู ผลผลิตครับจากการนะครับทำ น้ำหมักนะครับจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับ ที่เราทำไว้เมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วนะครับ มาตรวจสอบดูว่าลักษณะนะครับหลังจาก ทำไปแล้วนะครับ จุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับ มีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวก็จะ รีวิวให้เพื่อนๆพี่น้องดูเลยนะครับ ที่เราทำไว้ในถังครับอาทิตย์ก่อนนะครับ ครับ ดูจากสีนะครับ สีออก สีดำสีน้ำตาลเลยนะครับ เป็นสีของ กากน้ำตาลนะครับ กากน้ำตาลผสมกับนะครับ หน่อกล้วยนะครับ ที่เราสับไว้เมื่อ2 อาทิตย์ก่อนนะครับ มี สูตรนะครับ อันนี้สูตรซุปเปอร์พอดอนะครับซุปเปอร์พอดอ2นะครับ ที่เราผสมเข้าไปด้วยนะครับ ดูลักษณะของเขาครับ มาเปิดดูนะครับ ดมกลิ่นดูนะครับ ดมกลิ่นดู กลิ่นออกจะ หอมๆนะครับกลิ่นคล้ายกลิ่นกากน้ำตาลนะครับ จุลินทรีย์หน่อกล้วยสูตรพลังซุปเปอร์พอดอนะครับ ก็ ลักษณะก็ดูจากสีแล้วก็น่าจะ สามารถนำไป ผสมนะครับ ผสมกับน้ำนะครับ ในอัตราส่วนต่างๆนะครับ ไปใช้กับ สวนไร่นาของเราได้แล้วนะครับ ก็ ว่าจะลองเอาไปฉีดนะครับ ต้น อินทผลัมกับสละอินโดนะครับ ก็บอกว่า อาทิตย์หนึ่งมาเปิดดูนะครับ ก็ได้มีโอกาสได้มากวนนะครับ เราก็กวนเพื่อ ให้ส่วนผสมนะครับ ข้างบนลงไปอยู่ข้างล่างให้ เข้ากันนะครับ เป็นการกระตุ้นนะครับ กระตุ้นจุลินทรีย์ ในการทำงานนะครับ ก็ ดูลักษณะครับ สีเริ่มออกเป็นสีน้ำตาล เราก็จะเอาไปผสมนะครับ ผสมกับน้ำ20 ลิตรนะครับ ตามอัตราส่วนนะครับ ไปฉีดพ่นนะครับ ฉีดต้นตาม ต้นนะครับ ผลไม้นะครับ พืชผักที่เราได้ปลูกไว้ในสวนในแปลงนะครับ ก็ กลิ่นหอมนะครับกลิ่นหอมหอมกากน้ำตาล มีกลิ่นกากน้ำตาลด้วยมี ยาคูนะครับ ยาคูมีจุลินทรีย์นะครับ 1,500 ล้านตัวนะครับ ขวดหนึ่ง ตามตัวเลขที่บอกมาข้างขวดนะครับเราก็จะลองเอาไปทดสอบนะครับใช้ดูในแปลงสวนไร่นานะครับ เดี๋ยว เราจะได้ไป มีโอกาสจะได้รีวิวนะครับ การ ฉีดพ่นนะครับ ในแปลงในสวนของเราครับ ผลไม้ อันนี้ก็มาเปิดเพื่อครับ คนให้เขาส่วนผสมเข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้เขากระตุ้นจุลินทรีย์ที่มีชีวิตนะครับ ก็โอกาสหน้าเดี๋ยวจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ